ใครๆก็ชอบบอกว่าฉันนิสัยไม่ดี อยากรู้จริงๆว่าฉันนิสัยไม่ดีตรงไหน ฉันนี่แหละน่าคบที่สุดแล้ว เพราะแม่ของฉันเป็นผอ.โรงเรียนนี้ ใครมาเป็นเพื่อนฉันนะ รับรองได้ดีทุกคน แต่ฉันงงตรงที่ว่าทำไมถึงไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับฉัน เฮ้ย พูดแล้วก็อารมณ์เสีย นี่เธอมานี่สิ ฉันเหรอ ก็ใช่นะสิ แถวเนี้ยมีเธออยู่คนเดียวนะ เธอมีอะไรหรือเปล่า ดูนี่ เห็นไหมว่ารองเท้าฉันเปื้อน จริงด้วยรองเท้าเธอเปื้อนฝุ่นน่ะ เมื่อเธอรู้แล้วว่ารองเท้าฉันเปื้อนก็ทำความสะอาดสิ ก้มไปเช็ดเดี๋ยวนี้เลย ฮะ ฉันต้องทำด้วยเหรอ ก็ใช่นะสิ ทำไมฉันต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ฉันสักหน่อย เธอลืมไปแล้วเหรอว่าแม่ของฉันเป็นผอ.โรงเรียนนี้นะ ถึงฉันจะเป็นนักเรียนเหมือนเธอ แต่ฉันมีอภิสิทธิ์มากกว่าเธอ เผลอๆครูในโรงเรียนเนี้ยต้องเกรงใจฉันด้วยซ้ำ ลองครูคนไหนไม่ตามใจฉันสิ ฉันจะบอกให้แม่ไล่ออกหมดทุกคนเลย เธอลองคิดดูดีๆนะ ครูในโรงเรียนยังกลัวฉันเลย นับประสาอะไรกับนักเรียนตัวเล็กๆอย่างเธอ เออ มัวแต่ยืนเอ่ออยู่นั่นแหละ รีบเช็ดรองเท้าแล้ว ฉันเช็ดให้ก็ได้ ดีมาก <laughs> ครูเป็นบ้าอะไรปะเนี่ย ถึงให้การบ้านนักเรียนเยอะขนาดนี้ ไม่เห็นใจนักเรียนบ้างเลย แบบนี้ใครจะไปทำไหว หมั่นไส้จริงๆ เดี๋ยวฉันฟ้องแม่ให้ไล่ออกซะเลยนี่ นี่เธอ ว่าไงจ๊ะมิวกี้ เธอทำการบ้านเสร็จยังอะใกล้เสร็จแล้ว เธอจะลอกการบ้านฉันเหรอ งั้นรอแป๊บนึงนะ ฉันไม่โง่ลอกการบ้านใครหรอก มันเสียเวลา แต่ฉันจะใช้ให้เธอทำการบ้านให้ฉันต่างหาก อ่ะ นี่การบ้านเอาไปทำให้ฉันด้วย การบ้านตั้งเยอะอะฉันทำให้เธอไม่ไหวหรอก ไม่ไหวก็ต้องทำ เพราะมันคือคำสั่งของฉัน ลืมแล้วเหรอว่าฉันเป็นลูกใคร แม่ของฉันเป็นผอ.โรงเรียนนี้เชียวนะ ไม่ว่าใครก็ห้ามขัดใจฉันทั้งนั้น แต่ว่าฉันบอกว่าอย่าขัดใจฉันไง ไม่งั้นฉันจะฟ้องแม่ รับรองแกโดนเด้งออกจากโรงเรียนนี้แน่ ไม่นะ อย่าไล่ฉันออกเลย ฉันขี้เกียจหาโรงเรียนใหม่ งั้นก็ทำการบ้านให้ฉันซะ จ้า แม่ค่ะ หนูมาหาค่ะ อยู่ที่โรงเรียนใครเขาเป็นแม่ลูกกัน ที่นี่มีแต่ครูกับนักเรียน ค่ะ รู้แล้ว ว่าแต่ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เข้ากับครูและเพื่อนๆได้หรือเปล่า ก็ดีนะคะแม่ หนูเข้ากับเพื่อนได้ทุกคนเลย แม่อย่าลืมนะว่าหนูมีแม่เป็นผอ. ใครเขาจะกล้าขัดใจหนู ถึงจะเป็นลูกผอ. ก็ห้ามใช้อำนาจรังแกคนอื่นล่ะ ไม่งั้นอย่าหาว่าครูไม่เตือน ค่ะครู หนูรับทราบค่ะ เฮ้อ เมื่อไหร่จะปิดเทอมเนี่ย นั่นสิ ฉันไม่อยากเรียนแล้ว ไม่อยากเจอหน้ามิวกี้ด้วย ฉันก็เหมือนกัน คนอะไรก็ไม่รู้ นิสัยไม่ดีเลย ฉันว่าเราไปฟ้องผอ. กันดีไหมว่ามิวกี้ทำอะไรกับเราและเพื่อนคนอื่นๆบ้าง ผอ. จะได้รู้ว่าลูกสาวของตัวเองนิสัยเป็นยังไง ผอ. จะช่วยเราเหรอ เขาเป็นแม่ของมิวกี้นะ ก็ต้องลองดู ผอ. เขาดูเป็นคนมีเหตุผลนะ ฉันเชื่อว่าเขาต้องรับฟังพวกเรา เดี๋ยวเราไปช่วยกันรวบรวมรายชื่อของเพื่อนๆและคุณครูที่โดนมิวกี้รังแกกันนะ หลักฐานแน่นหนาขนาดเนี้ย ผอ. ต้องอยู่ข้างเราแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาช่วยกัน เผื่อมิวกี้จะได้มีจิตสำนึกที่ดีขึ้นมาบ้าง ถึงจะเป็นลูกผอ. ก็ไม่มีสิทธิ์ทำตัวแย่ๆใส่คนอื่นแบบนี้ นี่พวกแกสองคนคิดจะฟ้องแม่ฉันเหรอ มิวกี้เธอมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ฉันมาตั้งนานแล้วอย่างนานจนได้ยินแผนการของพวกแกสองคน คือว่าพวกเธอตามฉันมานี่ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย คิดจะฟ้องแม่ฉันเหรอ มันไม่ง่ายหรอกนะ นี่แน่ นี่แน่ โอ๊ย ฟื้นแล้วเหรอยะ ที่นี่ที่ไหนเหรอมิวกี้ ที่บ้านฉันเอง ทำไมเธอถึงทำกับพวกเราแบบนี้ ก็พวกเธอจะไปฟ้องแม่ฉันนี่ว่าฉันปฏิบัติตัวแบบไหนกับคนอื่น ฉันก็เลยจำเป็นต้องตัดไฟแต่ต้นลม พวกเราไม่ฟ้องคุณเราก็ได้แต่ปล่อยพวกเราไปเถอะนะ คิดได้ตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะสิ่งที่พวกเธอทำมันทำให้ฉันโกรธมากๆ พวกแกสองคนต้องได้รับโทษจากฉัน เธอจะทำอะไรพวกเราอีก จับพวกเราขังแล้วล่ามโซ่ยังไม่พออีกเหรอ แค่นี้มันยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำฉันจะแกล้งพวกเธอจนกว่าฉันจะสะใจ โดยพวกเธอต้องถูกขังอยู่ในห้องนี้ ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำฉันจะขังพวกเธอไว้จนกว่าฉันจะพอใจ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปแล้วนะ เดี๋ยวฉันแวะมาหาใหม่ นี่มิวกี้เธอจะขังพวกเราไว้แบบนี้ โดยไม่ให้กินข้าวกินน้ำเลยเหรอ นี่มันหลายชั่วโมงแล้วนะ ฉันหิวข้าวอ่ะ แล้วก็คอแห้งด้วย ขอน้ำสักแก้วหน่อยได้ไหม ได้ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันเอาน้ำมาให้ดื่ม อ่ะ น้ำกินซะ ขอบใจนะ ฉันขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ เอ๊ะ ทำไมรสชาติมันแปลกๆนะ นั่นน่ะสิ น้ำอะไรของเธออะทำไมรสชาติมันเป็นแบบนี้อะแถมยังมีกลิ่นเหม็นๆด้วย เหมือนไม่ใช่น้ำเปล่าเลยอะใช่แล้ว น้ำที่เธอกินมันไม่ใช่น้ำธรรมดาทั่วไป แล้วตกลงมันคือน้ำอะไร น้ำในแก้วก็คือ น้ำฉี่หมาตัวนี้ยังไงล่ะ เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม ได้กินฉี่หมาเชียวนะทะเลาะพวกเราเล่นปะเนี่ย เรื่องแบบเนี้ยใครเขาจะมาล้อเล่นกัน น้ำฉี่หมาจริงๆหรอ เอามันบ้าไปแล้ว ฉันละสะใจจริงๆเลย ปล่อยพวกฉันไปเดี๋ยวนี้นะ ฉันอยากกลับบ้านไปหาแม่ ปล่อยแน่ แต่ขอทรมานพวกเธออีกสักหน่อยละกัน ฉันจะขังพวกเธอไว้แบบนี้อีกสัก2 อาทิตย์ พวกเธอก็คงไม่ตายกันหรอกมั้ง ทำไมมิวกี้ถึงเป็นแบบนี้เนี่ย <laughs> ฉันอยากกลับบ้าน ป่านนี้พ่อกับแม่คงตามหาพวกเราแล้ว อ้าวกลับมาแล้วเหรอคะแม่ ทำไมวันนี้ทำหน้าเครียดจัง ก็เครียดนะสิ ที่โรงเรียนเรามีนักเรียนหายไปตั้ง2 คน จริงเหรอแม่ ก็เนี่ยมีผู้ปกครองมาแจ้งว่าลูกของเขาไปโรงเรียนแล้วไม่กลับบ้านมา3 วันแล้ว แม่รู้สึกเป็นห่วงมากๆเลย ไม่รู้ว่าเด็ก2 คนนั่นหายไปไหน เออ เด็ก2 คนนั่นเขาเรียนอยู่ห้องเดียวกับลูกนี่นา ลูกรู้หรือเปล่าว่าเขามีปัญหาอะไรกับใครไหม หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่ เพราะหนูก็ไม่ได้สนิทกับพวกเขาขนาดนั้น งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะแม่ 2-3 วันมาเนี้ยมิวกี้ดูแปลกๆไปนะ แถมยังชอบไปที่ห้องเก็บของบ่อยๆ ฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ ทำไงดีนะ ถ้าแม่รู้ว่าเราเอาเพื่อนมาขังแม่ต้องเอาเราตายแน่เลย มิวกี้ปล่อยพวกเราไปเถอะนะหุบปากของพวกเธอไปก่อนได้ไหมฉันกำลังใช้ความคิดอยู่ป่านนี้พ่อกับแม่คงตามหาพวกเราแล้ว บอกลูกปากไงอยากให้ใช้กำลังฮะ มิวกี้นี่มันอะไรกันผอ.คะช่วยพวกหนูด้วยทำไมลูกถึงทำกับเพื่อนแบบนี้แม่คะฟังหนูก่อนผอ.คะตอนที่อยู่โรงเรียนมิวกี้ชอบแกล้งพวกหนูค่ะและยังใช้อำนาจที่ตัวเองเป็นลูกผอ.มาข่มขู่คนอื่นด้วยพวกหนูทนไม่ไหวก็จะไปฟ้องผอ.แต่มิวกี้ดันรู้เรื่องซะก่อนเขาก็เลยจับพวกหนูมาขังค่ะตายแล้วมิวกี้ทำแบบนี้ได้ยังไงแม่หนูผิดไปแล้วครูจะปล่อยพวกเธอสองคนไปเดี๋ยวนี้แล้วก็จะชดเชยในสิ่งที่มิวกี้ทำกับพวกเธอส่วนมิวกี้ต้องได้รับโทษในสิ่งที่ตัวเองก่อแม่จะทำอะไรหนูอันดับแรกลูกต้องขอโทษเพื่อนและผู้ปกครองของเพื่อนแล้วแม่ก็จะส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนบนดอยจะได้รู้ถึงความลำบากแล้วก็จะได้รู้ว่าการที่ไม่มีแม่เป็นผอ.มันเป็นยังไงไม่นะแม่